สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมสับปะรดสีนะครับเป็นสับปะรดสีสายพันธุ์ Blanchetiana Yellow นะครับซึ่งเป็นสับปะรดที่มีขนาด ลำต้นค่อนข้างใหญ่นะครับวันนี้เราจะมาสำรวจว่า สุขภาพของ Blanchetiana Yellow เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเป็นการถ่ายคลิปวิดีโอง่ายๆนะครับแบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็จะมาดูว่าหลังจากที่เราทิ้ง เขาให้อยู่ในกระถางนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับตามที่เราเห็นนะครับก็จะมีการเพิ่มของจำนวนหน่อนะครับหรือจำนวนต้นใหม่นะครับ ซึ่ง Blanchetiana Yellow เนี่ยก็จะเป็น สับปะรดสีที่เลี้ยงง่ายนะครับทนแดดนะครับอันนี้เราให้แดดร้อย ถ้าเราให้แดดร้อยนะครับเขาจะเจริญเติบโตได้ดีแต่ปัญหานะครับก็คืออาจจะมีการไหม้ของใบบางส่วนนะครับ สำหรับ Blanchetiana หรือ Blanchetiana Yellow ใน กระถางนะครับพวกนี้ก็จะมีบางต้นที่มีใบไหม้นะครับ มีรอยไหม้ของใบหลังจากที่เราให้แดดร้อยแต่ว่าข้อดีคือนะครับเขาจะเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็จะมีจำนวนหน่อเพิ่มขึ้น ครับมีสี ที่สดใสนะครับโดยเฉพาะ เวลาที่สัมผัสกับแดดนะครับเราจะเห็นได้ว่า ใบของสับปะรดสีในกลุ่มนี้นะครับจะมีสีออก สีแสดนะครับหรือสีส้มครับ อย่างชัดเจนเลยนะครับอย่างต้นนี้ก็จะมีจำนวนหน่อ หน่อใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ในกระถางนี้จะมีหน่อใหม่ขึ้นมาซึ่งถ้าหากเราต้องการให้เขา ขยายพันธุ์ได้ดีนะครับเราจะต้อง มีการแยกหน่ออยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีการ เพิ่มขนาดของกระถางไปเรื่อยๆนะครับ เราสังเกตดูว่า เราจะมีการเลี้ยงโดยการให้แดดร้อยนะครับ สับปะรดสีที่เลี้ยงโดยให้แดดร้อยนะครับก็จะ มีการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วนะครับแล้วสับปะรดสีในกลุ่มนี้ก็จะเลี้ยงง่ายนะครับซึ่งวัสดุที่เราเลี้ยงก็จะเป็น ดินขุยไผ่นะครับ กาบมะพร้าวนะครับอะไรพวกนี้นะครับแล้วเป็นดินที่ง่ายๆนะครับผมจะไม่เลี้ยงตามหลักวิชาการนะครับ จะเลี้ยงโดยวิธีการเลี้ยงด้วยธรรมชาตินะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพอได้จำนวนหน่อใหม่แล้วนะครับเราจะมีการมาแยกหน่อนะครับซึ่งการแยกหน่อนั้นจะไม่มีการถ่ายทำวิดีโอนะครับเนื่องจาก มีนักวิชาการหรือที่มีผู้ที่มีการเพาะเลี้ยง สับปะรดสีหลายท่านนะครับ ได้ทำคลิปวิดีโอ การแยกหน่อไว้นะครับซึ่งอันนี้เราจะทำคลิปง่ายๆให้ชมเฉยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ให้ชมนะครับให้ชมความงดงามของ สับปะรดในสายพันธุ์นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ